สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูธนัญชนกแสงจันทร์หรือครูแต้วนะคะ เอ๊ะจำได้ไหมคะว่าถ้าเจอกับคุณครูแล้ว เด็กๆจะได้เรียนวิชาอะไร เก่งมากเลยค่ะ เรียนวิชาคณิตศาสตร์ แล้ววันนี้เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จุดประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันและจำนวนคละได้ สอง เพื่อให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันและจำนวนคละได้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบ เรื่องนี้แล้วนักเรียนจะต้องสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนได้นะคะ ซึ่งในการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละเนี่ยก็จะมีอยู่สองเรื่อง ย่อยๆด้วยกันก็คือเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน และก็เศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องแรกกันเลยก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบยังไงนะคะ อ่ะ นักเรียนดูกระดาษสองแผ่นนะคะ คุณครูมีตัวอย่าง มีกระดาษให้สองแผ่น ในกระดาษสองแผ่นนี้นะคะ คุณครูแบ่งส่วนให้เท่าเท่ากันทั้งสี่ส่วน เป็นสี่ส่วนทั้งสองแผ่นเลยนะคะ แผ่นที่หนึ่งคุณครูระบายสีไปหนึ่งส่วน อ่ะ เศษส่วนในแผ่นแรกเขียนได้ว่ายังไงคะ ถูกต้องค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ในแผ่นที่สองนะคะ คุณครูระบายสีไปสองส่วนนะคะ แผ่นที่สองเขียนแทนเศษส่วนได้ว่ายังไงคะ เศษสองส่วนสี่ถูกต้องค่ะ และง่ายๆเลยนะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนที่เท่ากันแล้วเนี่ยให้เราสังเกตเลยว่าถ้าเป็นรูปภาพ แผ่นไหนที่มีการระบายสีมากกว่า แสดงว่าแผ่นนั้น มากกว่านะคะ ดังนั้นในรูปสองรูปนี้ก็จะสรุปได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเศษสองส่วนสี่นักเรียนสังเกตดูว่าถ้าเราแบ่งส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมคะ จากตัวอย่างนี้มีเป็นส่วนสี่เท่าๆกันนะคะ เราจะสามารถเปรียบเทียบได้จากตัวเศษที่อยู่ข้างบนเลยเห็นไหมคะหนึ่งน้อยกว่าสองดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่ก็น้อยกว่าเศษสองส่วนสี่นะคะ ค่ะ ก็จะสรุปได้ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ให้พิจารณาที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษใดมากกว่านะคะ แสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขแบบไม่มีรูปภาพกันดูนะคะ อ่า เปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เศษเจ็ดส่วนเก้ากับเศษห้าส่วนเก้า อันดับแรกเลยนักเรียนจะเห็นว่ายังไงคะ จะเห็นว่าตัวส่วนมีค่าเท่ากันคือส่วนเก้านะคะ เอ๊ะ ดังนั้นเมื่อส่วนเท่ากันแล้วให้เราไปพิจารณาที่ตัวเศษนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเศษของสองจำนวนนี้ไม่เท่ากัน เศษเจ็ดมากกว่าห้านะคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่า เศษเจ็ดส่วนเก้ามากกว่าเศษห้าส่วนเก้านะคะ สามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วน เท่ากันที่เป็นจำนวนคละนะคะ เราจะเปรียบเทียบยังไงนะคะ ให้เปรียบเทียบที่จำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับนั้น มากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ สองเศษสี่ส่วนเจ็ด กับหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ด จำนวนนับคือจำนวนที่อยู่ตรงไหนคะ อ่า จำนวนนับคือจำนวนที่อยู่หน้าเศษส่วนนะคะ สองจำนวนนี้จะมีจำนวนนับเป็นสองและหนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าสองมันมากกว่าหนึ่งนะคะ ดังนั้นจำนวนคละนี้สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะว่าสองเศษสี่ส่วนเจ็ดย่อมมากกว่าหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ด แบบนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ อ่า อีกกรณีหนึ่งคือจำนวนนับมีค่าเท่ากันนะคะ จำนวนนับมีค่าเท่ากัน สองจำนวนนี้ สองเศษสี่ส่วนเจ็ดกับสองเศษห้าส่วนเจ็ด นักเรียนจะเห็นว่า จำนวนนับเท่ากันคือสองกับสองนะคะ ดังนั้นเราจะทำยังไงต่อคะ อ่า นะคะ เราต้องไปเปรียบเทียบที่ตัวเศษนะคะ จำนวนแรกตัวเศษเป็นเลขสี่ จำนวนที่สองตัวเศษเป็นเลขห้า ดังนั้นเปรียบเทียบได้ว่าสี่น้อยกว่าห้านะคะ ดังนั้นจำนวนคละนี้ก็สรุปได้ว่าสองเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าสองเศษห้าส่วนเจ็ดแบบนี้ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ ง่ายๆเองนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ก็ อาจจะมีวิธีการเปรียบเทียบยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย คุณครูมีกระดาษอยู่สองแผ่นนะคะ แผ่นที่หนึ่งคุณครูแบ่งส่วนให้เท่าๆกันสี่ส่วนนะคะ และบายสีหนึ่งส่วน เศษส่วนในแผ่นที่หนึ่งเขียนได้ว่ายังไงคะ เศษหนึ่งส่วนสี่เก่งมากค่ะ ต่อไปในแผ่นที่สองนะคะ แผ่นกระดาษมีขนาดที่เท่ากันนะคะ แผ่นที่สองคุณครูแบ่งเป็นแปดส่วนนะคะ แปดส่วนเท่าๆกัน และระบายสีไปหนึ่งส่วน ถามว่าแผ่นที่สองเขียนแทนเศษส่วนได้ว่ายังไงคะ เก่งมากค่ะ เศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เอ๊ะ เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบยังไงนะคะ มีวิธีการง่ายๆเลยคือ เราจะต้องทำส่วนของกระดาษทั้งสองแผ่นเนี่ยให้เท่ากันนะคะ โดยคุณครูก็แบ่งกระดาษแผ่นที่หนึ่งให้เป็นแปดส่วน อ้าว มันขึ้น มันเพิ่มขึ้นเป็นแปดส่วนจากสี่ส่วน มันเพิ่มขึ้นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ มันถูกคูณด้วยสองนะคะ มันโดนคูณด้วยสอง ทำให้เศษส่วนในข้อกระดาษแผ่นที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นเศษสองส่วนแปด กลายเป็นเศษสองส่วนแปดปุ๊บ นักเรียนจะสังเกตเห็นอะไรคะ ส่วนมันเท่ากัน อ่ะ พอส่วนเท่ากันแล้ว นักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้ ได้ไหมคะ เปรียบเทียบได้เลยนะคะ เปรียบเทียบที่ตัวเศษ ก็จะสรุปได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่มากกว่าเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองนะคะ ค่ะ อ่า แล้วต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ให้ ให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบตัวเศษ เศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นมีค่ามากกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ เศษสองส่วนสามกับเศษห้าส่วนเก้าค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันมีตัวส่วนที่ทำไมคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือทำส่วนให้เท่ากันโดยทำยังไงเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ หาตัวมาคูณนะคะ ในข้อนี้คุณครูก็จะเอามาคูณด้วยสา ม คูณทั้งเศษและส่วน ทำให้เกิดเศษส่วนขึ้นมาใหม่ คือเศษ หกส่วนเก้ากับเศษห้าส่วนเก้า นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่ามันมีอะไรที่เท่ากันแล้ว ถูกต้องแล้วค่ะ มันมีตัวส่วนที่เท่ากันนะคะ เราก็ไปเปรียบเทียบที่ตัวอะไรได้เลย ไปเปรียบเทียบที่ตัวเศษนะคะ เศษหกมากกว่าห้า ดังนั้นสรุปได้ว่า แสดงว่าเศษหกส่วนเก้าเนี่ยมากกว่าเศษห้าส่วนเก้า สรุปได้ว่าเศษสองส่วนสามก็มากกว่าเศษห้าส่วนเก้า เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันที่เป็นจำนวนคละบ้างนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยไปดูที่อะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไปเปรียบเทียบที่จำนวนนับนะคะ จำนวนนับสามมากกว่าจำนวนนับสอง ดังนั้นข้อนี้สรุปได้เลยค่ะว่า สามเศษสองส่วนสามมากกว่าสองเศษห้าส่วนเก้านะคะ สรุปได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไป อ่า นักเรียนดูข้อต่อไป ข้อนี้นะคะ สามเศษสามส่วนห้ากับสามเศษสี่ส่วนสิบ มันมีอะไรที่นักเรียนสังเกตเห็นแล้ว เห็นแล้วหรือยังคะ อ่า มันมีจำนวนนับที่เท่ากันนะคะ จำนวนนับเท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบที่อะไรคะ ที่เศษส่วน เศษส่วนสองจำนวนนี้มันส่วนไม่เท่ากัน เราก็หาตัวมาคูณนะคะ คูณให้ตัวส่วนเท่ากันโดย คุณครูก็เอามาคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะทำให้เกิดอะไรเอ่ย เกิดเศษส่วนใหม่นะคะ เป็นเศษหกส่วนสิบกับเศษสี่ส่วนสิบนะคะ ตอนนี้มีตัวส่วนที่เท่ากันแล้ว ให้ไปเปรียบเทียบที่ตัวเศษ ตัวเศษเป็นหกกับสี่นะคะ เราจะเห็นว่าหกเนี่ยมันมากกว่าสี่นะคะ แสดงว่าเศษหกส่วนสิบมากกว่าเศษสี่ส่วนสิบ เราก็สามารถสรุปคำตอบได้เลยว่า สามเศษสามส่วนห้าก็มากกว่าสามเศษสี่ส่วนสิบนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย เด็กๆพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน และตัวส่วนที่ไม่เท่ากันแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนฝึกคิดแล้วก็ลองทำดูในสี่ข้อนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าคุณครูจะพานักเรียนเฉลยแล้วก็ตรวจสอบคำตอบ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนจบไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนโจทย์ที่คุณครูให้ทำ แล้วเดี๋ยวครูจะส่งคลิปเฉลยให้เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
I can fly the sky. Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것.